ณรงค์พลmotor ซ่อมมอไซค์สวัสดี ครับ วันนี้มี โช้คแผงคอชุดหนึ่ง ดูจากสภาพภายนอกแล้ว ไม่น่ายากเท่าไหร่ มีแกนเพลาล้อหน้ามาให้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ารุ่นอะไร อันนี้เป็น KWW ครับ เป็น wave110i ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าดัดยังไง จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าจะดัดโช้คแผงคอกับผมอ่ะ ไม่ต้องเอา เพลามาก็ได้นะครับ จะเอามาก็มีกรณีเดียวคือกรณีที่เพลาเป็นคด ถ้าเพลามาคดผมก็มาเช็คให้แล้วก็ดัดให้ได้อยู่ครับ แต่ถ้าทั่วไปแล้วจริงๆแล้วถ้ามันไม่คดไม่ต้องส่งมานะครับ ไม่ใช่อะไรหรอกเดี๋ยวจะลืมเอากลับ ก็ มาเช็คดูครับว่า ตรงไหนประมาณไหน ขั้นแรกผมเห็นรอย ขันน็อตมา ก็เลยขันเข้าก่อนเพราะว่าเขาขันมาแล้วขันออกมาแล้ว มันก็เลยเหมือนกับว่ามันไม่แน่นแล้วอ่ะผมก็มาขันเข้าก่อน เดี๋ยวเราก็มาเริ่ม ดัดหยาบกันก่อนครับขั้นตอนแรก การดัดหยาบก็คือว่า เราดูด้วยสายตานะสายตา เราจะเห็นเลยตรงไหนมันคดตรงไหนมันเอียงตรงไหนมันเบี้ยวตรงไหนมัน เราก็ ดัดให้มันคืนสภาพเดิม ให้มันคืนสภาพเดิม จนสายตาดูไม่รู้ว่ามันคดมันเอียงไปทางไหน เนี่ยครับช่วงนี้ครับที่เรียกว่าดัดหยาบ ดัดหยาบก็ต้องวัดแนวแกนแผงคอด้วยนะครับ ผมจะ เรียกขั้นตอนนี้ว่าการดัดหยาบนะครับ เปิดงานมาดัดหยาบก่อนเลย แล้วก็เมื่อดัดหยาบผ่านไปแล้ว บางคันดัดหยาบก็นานบางคันดัดหยาบก็แป๊บเดียวครับ เพราะว่าการเสียหายของโช้คแต่ละอันมันไม่เท่ากัน เมื่อดัดหยาบไปแล้วอ่ะ เราก็จะมาวัด ดูว่าจะเก็บละเอียดตรงไหนบ้าง การเก็บละเอียดต้องเริ่มต้นเก็บจากแกนแผงคอนะครับเนี่ยครับที่ผมวัดฉากเนี่ยครับ เริ่มจากตรงนี้นะครับ ทีนี้ ถ้า เนี่ยครับแกนแผงคอเนี่ย ต้องวัดให้ชัวร์เลยนะครับ ถ้าไม่ได้ยังไงก็ วัดซ้ำนะครับวัดแล้ววัดซ้ำครับ เริ่มจากแกนแผงคอก่อนเลยครับ ยกแท่นดัดแกนแผงคอขึ้นมาเลยครับ เราเริ่มการเก็บละเอียดแล้วครับ การดัดแกนแผงคอ บางครั้ง อาจจะหลายรอบมาก หรือบางครั้ง อาจจะรอบเดียวผ่าน อันนี้เอาแน่นอนไม่ได้นะครับ เราดัดแล้วเราก็ใช้เครื่องมือวัดดู ว่ามันไปทางไหน การเก็บละเอียดนะครับต้องดัดไปวัดไปนะครับ บางครั้งอาจจะใช้เวลาดัด มากกว่าไม่ใช่บางครั้งอาจจะใช้เวลาดัด น้อยกว่าเวลาวัดซะอีก บางทีมันวัดนานนานอะวัดแล้ววัดอีกวัดแล้ววัดอีก ดัดแป๊บเดียว ดัด ไปก็ต้องวัดไปครับดัดแป๊บหนึ่ง วัดใช้เวลานานกว่าดัดอะ ถ้าเป็นช่วงเก็บละเอียดนะ วัดแล้ววัดซ้ำนะครับวัดแล้ววัดซ้ำ ได้แล้วก็ถ้าแกนแผงคอได้แล้วก็ยกแท่นดัดแกนแผงคอลงครับ นี่เรามาเก็บละเอียดระนาบ เช็คระนาบก่อน เช็คฉากของ แกนโช้ค เช็คเวอร์เนียด้วย ไม่มั่นใจเช็คซ้ำอีกรอบนึงฝั่งไหนกันแน่ อันนี้ระนาบไม่ได้นะครับดัดระนาบ ระนาบหมายถึงว่า โช้คกับบังโคลนหน้าจะตรงกันตรงกลางกันเป๊ะเลย ไม่ให้กินไปฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ตอนนี้ผมใช้คำว่า ผมใช้คำว่าระนาบนะครับ เนี่ยครับ เช็คระนาบครับ เหล็กแท่งเหล็กสีดำเนี่ยเป็นเครื่องมือนะครับเครื่องมือเช็คระนาบ อันนี้มันเกินนะครับดัดคืนนิดนึง เกินดัดคืนครับไม่พอก็ดัดต่อไป เกินอีกก็คืนอีก ไม่พอก็ดัดต่อไปอีกครับ ดัดแล้วก็เอามาเช็คครับเช็คแล้วเอามาดัด เพื่อให้เครื่องมือมันบอกเราว่าเราต้องดัดไปทางไหน อย่างนั้นถ้าเราไม่มีเครื่องมือเช็คอ่ะมันก็ ไม่รู้จะดัดไปทางไหนเนาะ ท่านจะสังเกตว่าผมจะเช็คอยู่ตลอดเวลาเลย อันนี้ดัดเกินนะครับผมดัดกลับนิดนึง เนี่ยครับ ดัดกลับมันต้องใช้เครื่องมืออีกตัวนึงนะครับค่อมอย่าให้โดนหู จับบังโคลนหน้านะครับหูยึดบังโคลนหน้า ทำไปเช็คไปตลอดนะครับ เพื่อให้เครื่องมือมันบอกเราว่า มันใช้ได้หรือยัง ถ้าเราไม่มีเครื่องมือบอก เราก็จะไม่รู้ว่าจะดัดไปทางไหน ก็ไม่มีอะไรแล้วครับจบแล้ว สุดท้ายและท้ายสุดแล้ว รีเช็คอีกรอบ แกนแผงคอแล้วโช้คแล้วระนาบแล้วเวอร์เนียร์แล้วฉาบแล้วจบครับ วันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอ การดัดโช้คแผงคอ wave110i ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ